นั่งรถอีแต๊กลุยน้ำกินอาหารป่าในหมู่บ้านกลางหุบเขาที่เขาคีรีวงกตจังหวัดอุดรธานี เริ่มแรกนะครับเรามาขึ้นรถที่บ้านของคนนำเที่ยวในหมู่บ้าน หลังจากนั้นเราก็เริ่มออกเดินทางเลยครับ บอกเลยว่าทั้งสนุกทั้งลุ้นตลอดเส้นทางเลยครับ เพราะว่าเราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติสองข้างทาง เริ่มแรกเราจะขี่ลุยไปในหมู่บ้านครับ หลังจากนั้นเราก็ขี่ลงไปในลำธารเลยครับทั้งลุยป่าลุยน้ำขึ้นเขาบรรยากาศธรรมชาตินี่คือแบบว่าสดชื่นมากๆครับและสนุกมากๆด้วยสำหรับทริปนี้พอถึงจุดหมาย ที่นี่จะเป็นน้ำตกเล็กๆครับ แต่เขาบอกว่าลึกถึง ห้า เมตรเลย บรรยากาศนี่บอกไว้เลยว่าสดชื่นมากๆครับ หลังจากนั้นแล้วก็มารับประทานอาหารเที่ยงครับ อาหารที่นี่ต้องบอกไว้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เพราะว่าเราอยู่กลางป่านั่นเอง แก้วน้ำช้อนจานทุกอย่างทำมาจากไม้ไผ่ แบบว่าธรรมชาติล้วนๆ และทีเด็ดเลยเนี่ย เมนูแกงส้มหยวกกล้วยกระบอกไม้ไผ่ บอกเลยว่าคือรสชาติเนี่ยแบบถึงใจมากๆครับ และยังมีปลานิลย่าง ไก่ย่าง ส้มตำครบๆ รสชาติบ้านๆนี่แบบว่าโคตรฟิน ส่วนค่าบริการนะครับจะอยู่ที่คนละ สามร้อย บาท ได้ทั้งบรรยากาศของอร่อย ต้องบอกเลยว่าคุ้มสุดๆครับ ใครที่ชอบธรรมชาติลุยๆหน่อยๆ แนะนำเลยครับ ลองมาสักครั้งแล้วคุณจะหลงรักที่นี่ครับ เขาคีรีวงกตจังหวัดอุดรธานี